เมื่อวานนะคะทุกคนเรามาเดิน เราทานข้าวเสร็จแล้วก็ออกไปเดินเล่นกัน แล้วเราก็เดินอ้อมมาทางนี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอว่ามันมีต้นผักโขมฝรั่งขึ้นอยู่ มีผักโขมฝรั่งขึ้นอยู่นะคะ สาก็เลยเก็บไปกำหนึ่งกำใหญ่เหมือนกันนะ เพราะเห็นเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่ากินได้แล้วก็อร่อยมาก อร่อยกว่าผักโขมไทยเขาว่าอย่างนี้นะ เออเราก็เลยเก็บไปลวกกิน ติดใจค่ะวันนี้มาเก็บอีก วันนี้จะเก็บไปกินกับน้ำพริก เมื่อวานนี้เก็บไปก็กินกับแจ่วปลาร้านะทุกคน นี่ตรงท้ายๆเนี่ยเขาจะมี เราจะเดินไปตรงนู้น เจอแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของต้นผักโขมนะคะ ผักโขมฝรั่งนี่ กลิ่นของเขาแล้วก็รสชาติของเขาก็จะเหมือนผักโขมไทยเลยนะคะ ทุกคนนี่นี่เห็นไหมนี่ นี่ยังอ่อนอยู่นะคะนี่ดูนี่ อันนี้นี่เห็นไหมรอยสาเก็บไปเมื่อวานทุกคนนี่รอยเก็บไปเมื่อวานนะคะ นี่ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งแตกยอดออกมาใหม่อีกนะนี่นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะคะ นี่ เราจะเก็บไปลวกนะ เวลาเอาไปลวกแล้วอร่อยมาก นุ่มไม่แข็งนะคะ เวลาเด็ดก็จะเหนียวนิดนึง แต่ตอนลวกเสร็จอะเขาไม่เหนียวไม่แข็งนะนี่ยังอ่อนๆอุ้ยนี่ เก็บมันมากยิ่งเก็บยิ่งเจอทุกคนยิ่งเก็บยิ่งเจอนี่ไม่รู้ว่าสุนัขจะมาฉี่ใส่หรือเปล่านะ ดูรอยสาเก็บเมื่อวานก็มีนี่ ต้นอวบอวบอวบเก็บไปเมื่อวาน วันนี้มาเก็บอีกนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน สวยๆ เนี่ยใช่ผักโขมฝรั่งหมดเลยนะทุกคนเนี่ยดูสิอุ้ยเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันคือผักโขมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอยู่ตรงนี้นะคะ มันไม่รู้อะไรเลยนั่นแหละ ไม่รู้เลยว่ามันกินได้ เขาคงไม่ได้ฉีดยา เขาจะห่วงหรือเปล่านะ มันก็เป็นหญ้านะไม่มีอะไรกินนะทุกคนเนี่ยมันเป็นหญ้าฝรั่งเขาไม่กิน เนี่ยเต็มเลยค่ะ เนี่ย ต้นอวบๆถ้าเราเด็ดเนี่ยเขาก็จะแตกยอดมาใหม่ เอาไปล้างทำความสะอาดดีๆหน่อยนะคะ มีฝุ่นมีอะไร นี่ค่ะทุกคน ต้นผักโขมหมดเลยนะเนี่ย นี่ อุ้ยเยอะมาก ยิ่งมองยิ่งเยอะค่ะดู ผักโขมฝรั่ง เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนดูค่ะ ยิ่งเดินมามุมทางนี้นะคะ มุมนี้เขามีความชื้นเนาะเขาอยู่ที่ร่มนะคะ ทุกคน ยิ่งเยอะเลยค่ะ ดูตรงไหนก็มีแต่ผักโขมฝรั่งนี่ นี่นะคะ ทุกคนนี่ อื้อหือต้นอวบๆสวยๆเลยค่ะ เยอะมาก เลือกเอาต้นอวบๆก่อน นี่เอาไปใส่แกงอ่อมก็ได้นะทุกคนนี่อุ้ยเยอะมากดูสิเต็มเลยเนี่ยเต็มเลยค่ะเขาอยู่แซมกับต้นหญ้า อันนี้คือต้นหญ้านะคะ นี่ นี่ต้นผักโขม นี่ค่ะอวบๆเลย ดู เยอะมาก ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ผักโขมแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับบ้าน ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปทำกับข้าวกินกันนะคะ นี่ค่ะผักโขม เต็มถุงเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าสาได้เยอะไหมนะคะ ทุกคนกลับไปถึงบ้านเราจะไปล้างทำความสะอาดกันบรรยากาศ ตอนเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะนู้นพระอาทิตย์อยู่บนฟ้า เดินกลับบ้านกัน นี่เดินทะลุนี่ไปก็เป็นบ้านเรานะคะ แต่ว่ามันทะลุไม่ได้ เดินข้ามไปก็ถึง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะทุกคนเราจะมาล้างผักโขมกันนะคะนี่ค่ะทุกคนล้างถังก่อนเดี๋ยวสาจะให้ดูหน้าตาของผักโขมใกล้ๆนะทุกคน อันนี้เราก็สามารถลวกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ หน้าตาของผักโขมนะคะ เวลาลวกเสร็จอร่อยมากรสชาติ แล้วก็กลิ่นเหมือนผักโขมบ้านเรานะคะล้างให้สะอาดทำความสะอาดใบเขามันจะมีแบบเขาเรียกอะไรจะว่าขนก็ไม่ใช่ขนนะ มันเป็นขุยๆคล้ายๆแป้ง เดี๋ยวเทลงไปเลยค่ะทุกคนดูลวกเสร็จก็สามารถแช่ช่องแข็งไว้ได้นะคะ เป็นขนเป็นฝุ่นขาวๆเป็นขนหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวสาขอล้างก่อนนะเป็นเหมือนแป้งเลยอะ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วจ้ะทุกคน มากินข้าวกันจ้ะ สวัสดีจ้า ทักทายสวัสดีด้วยค่ะทุกคน มาจ้าทุกคน มากินข้าวนำกัน มื้อนี้สาก็มีน้ำพริกปลาทูน่านะคะ แล้วก็ผักขมที่ไปเก็บมาจ้ะพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันกระเทียมนะคะทุกคน หอมๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาจ้ะ ค่ำแล้วอากาศเย็นนะคะ ตอนกลางเว็นอากาศร้อนค่ะ ค่ำมาก็อากาศเย็น อากาศหนาวทุกคน มา กินแล้วติดใจนะคะทุกคน ไอ้ผักขม อันนี้เป็นผักขมเมืองนอกเด้อจ้ะ ผักขมฝรั่ง บ่แม่นผักขมบ้านเฮาเด้ กระเทียม กินข้าว ไปเก็บมา เก็บมาหลายๆ มาลวกแช่แข็งไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง มาจ้ะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลง อากาศอึมครึมจักหน่อย อันนี้หอม Yeah. You wanna talk?
Bean.
Are you busy?
Can't stop. คิดว่า พี่น้อง
Brentford are about to appoint Keith Andrews as their next head coach. And you might say, who's he?
แซ่บ ผัดน้ำมัน เอามานึ่งมาลวก เดี๋ยวสาจะลองเอามาแกงอ่อมนะทุกคน อยากกินแกงอ่อม ข้างในเขาจะคุยกัน
No, Finders Buyers bought it from him. He's like, "I made this car." I was like,
แซ่บหลายเลยพี่น้อง
Three leaves. Yeah, right.
ผักโขมฝรั่ง อร่อยมาก บางคนก็เคยกินแล้ว บางคนเพิ่นก็อาจจะยังบ่เคยกินเนาะ ครั้งแรกนะนี่ ที่สาไปเก็บ มื้อคืนนี่พากันไปย่าง ไปเห็นอยู่ทุ่งหลังบ้านนี่ ก็เลยเก็บมาลองกินเบิ่ง มื้อแซ่บ มื้อนี้ไปเก็บอีก ลูก ผู้ใดเนาะมากดให้ ดังๆ เว้าบ่ได้นี่ ลืมเปิดเสียง น้ำพริกปลาทูน่า มื้อนี้น้ำพริกสาใส่อันบีบบักนาวใส่นำเด้อค่ะทุกคน แซ่บๆ หิวข้าว หอมแขกคุยเลยจ้ะทุกคน หอมแขกคุยน้ำพริก <laughs> น้ำพริกปลาทูน่า ผักโขมเมืองนอก <laughs> กินแล้วติดใจ แซ่บมากทุกคน มีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ สาไปเก็บมา มื้อนี้เก็บมาแบบ โอ้โห ถุงบักใหญ่เลย เดี๋ยวจะเอามาลวกแล้วก็แช่แข็งไว้ ผัดใส่กระ แมลงชอบตกลงมาใส่ ตามหน้าตามหัว ผัดใส่กระเทียมซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม เพราะว่าเอามากินกับน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ เดี๋ยวจะเอิ้นมาร์กมาซิม ให้มาร์กซิม <laughs> แมลง